สวัสดีครับท่านผู้ชมผมธวัชชัยชูทรัพย์ Weekly T News และทีมงานนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่วัดหลักสี่ เขต หลักสี่นี่ครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับถ้าผ่านมาแถวหลักสี่แล้วท่านผู้ชมก็มาไหว้พระขอพรที่วัดหลักสี่เขตหลักสี่กทมนี่แหละครับท่านผู้ชมซึ่งที่วัดหลักสี่นั้นก็จะมีรูปเหมือนหลวงพ่อ หลวงปู่ขาวเขมาราโมนะครับ หลวงปู่ขาวเขมาราโมนั้นเป็นพระเกจิที่ท่านผู้ชมรู้จักดีนะครับ ประชาชนที่นับถือศาสนาพุทธย่อมรู้จักหลวงปู่ขาวเขมาราโมท่านผู้ชมก็มาสวดมนต์มาไหว้พระมาขอพร ที่วัดหลักสี่กันได้ทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับท่านผู้ชมสะดวกวันไหนท่านผู้ชมผ่านมาที่แถวแถวหลักสี่ เขตหลักสี่นี่แหละครับนะใกล้ๆดอนเมืองนี่แหละครับท่านผู้ชมก็มาไหว้พระขอพรที่วัดหลักสี่กันได้นะครับ ครับท่านผู้ชมก่อนอื่นที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปไหว้พระที่วัดหลักสี่นะครับ ก็ผมขอสอดแทรกสักนิดนึง ผมจะพาท่านผู้ชมไปไหว้ ศาลหลักเมืองที่จังหวัดปทุมธานีนะครับศาลหลักเมืองที่จังหวัดปทุมธานีนั้นเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนทั่วๆไปนะครับ หลายๆคนก็เดินทางมาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ฉะนั้นท่านผู้ชม เคยไปจังหวัดปทุมก็แวะสักนิดนึงนะครับเพื่อไปไหว้ขอพรศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้ก็ได้มีหลายๆคนที่มาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชม ฟังเขาเล่าว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนั้น ศักดิ์สิทธิ์อย่างไร เขาจึงมากราบไหว้ขอพรจากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่ปทุมธานีนะครับ บนบานศาลกล่าวอะไรไหมหรือมาไหว้
อ๋อ เมื่อวานตั้งใจไว้บนให้พ่อให้พ่อหลักเมืองช่วยก็เลย บอกว่าวันนี้เช้าจะมา
ให้ให้ช่วยอะไรฮะ
ค่ะ เรื่องซ่อมแซมบ้านนะคะ
เรื่องอะไรนะ
เรื่องซ่อมแซมบ้านค่ะ
ซ่อมแซมบ้านแล้ว
ค่ะ
ยังไงอ่ะ
ก็ ผู้รับเหมาเขาบวกค่าของเยอะแล้ว
ไม่สำเร็จ
ไม่ใช่ ให้ให้สำเร็จคือผู้รับเหมาจะซื้ออุปกรณ์นั้นมาเพราะมันแพงเกิน
โอ้ฮะ
มันแพงเกินต้องเท่าไหร่มากอ่ะ
ฮะฮะ
ก็เลยนึกถึงพ่อหลักเมืองให้พ่อหลักเมืองช่วยนะคะ
ครับผม
ก็เลยวันนี้ตั้งใจบอกถ้าสำเร็จก็วันนี้เช้าก็จะมาถวาย
อ๋อแล้วก็สำเร็จ
ใช่ค่ะ
ครับผมเออ บ้านอยู่ใกล้ๆนี้อะฮะ
อยู่ตรงข้างสุสานฝังจอ
อ๋อครับผมเออ อยากให้ เล่าถึงอภินิหารที่เราเคยมาขอท่านพ่อเนี่ยแล้วประสบความสำเร็จ
ส่วนมากก็ไม่ ตัวเองแบบเหมือนไม่ค่อยมีอะไรมากอะค่ะไม่เหมือนบางคนเขามีครอบครัวแต่ฉันตัวคนเดียวไปเรื่อยๆแต่เวลานึกถึงอะไรก็ถ้าจะทำอะไรอยู่นี่ก็จะนึกถึงพ่อหลักเมือง
ครับผม อ๋อครับผม นึกถึงศาลหลักเมือง
จ้ะ
นึกถึงเจ้าพ่อหลักเมือง
ใช่ค่ะ
อันนี้เรียกเรียกเจ้าพ่อหลักเมืองไหมเรียกอะไรอ่ะ
บางทีก็เรียกเจ้าพ่อหลักเมืองก็เรียกพ่อหลักเมืองก็แล้วแต่
อ่าฮะ ครับผม เออ
แม่คะอันนี้เติมได้เลยเหรอคะหรือว่าไหว้ก่อน
ได้ค่ะ ไหว้ก่อนอธิษฐานก่อนก็ได้เลย
น้องได้บนบานอะไรไว้
พอดีพ่อป่วยเป็นมะเร็งอะค่ะจะมาขอ
อ่าแล้วยังไงอ่ะเออแล้ว
จะมาขอท่านนะคะ
มาขอท่านคือ
ค่ะให้ให้พ่อหาย
ยังไม่ได้บนอะไรท่านแต่วันนี้จะมาขอท่านเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ครับเพื่อให้ท่านช่วยปกปักรักษาให้รักษาให้หายใช่ไหมฮะ
ค่ะให้ ค่ะให้ให้พ่ออยู่กับหนูไปอีกอีกหน่อยอะค่ะเพราะว่าเป็น
อ๋อครับผมพ่อ
เป็นขั้นสามขั้นสี่แล้วค่ะอยากให้
อ๋อครับผมครับผมเอ่อพ่ออายุเท่าไหร่ล่ะ
หกสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบเอ็ดอ๋อบ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ
หนูอยู่ลาดหลุมแก้วค่ะจะไปคลองสิบอะค่ะจะไปศูนย์มะเร็งคลองสิบอะค่ะ
ลาดหลุมแก้ว ฮะ อ๋อ
ก็เลยบอกท่านหน่อยอะค่ะ
ครับผม
ว่าขอให้ให้หายอยู่กับลูกไปอีกหน่อย
ครับผม ก็เป็นที่พึ่งทางใจเนาะ
ค่ะ
ก็ เออ ทุกอย่างไม่รู้จะนึกถึงอะไรก็นึกถึงพ่อ
ค่ะ
ขอให้ของฉันก็ให้ราบรื่น
ครับผม
ยังไม่สำเร็จก็ขอให้ราบรื่น
ครับ
ติโยวิวัชชันโนสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาชันนาเสริสเนจังวุธาปจาเดโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังสาธุ มาไม่กี่ต้นไม้โยม
หลวงพ่อ พระอะไรฮะ
หลวงปู่ขาวครับ
ปู่ขาว
อืม
เอ่อ ฉายา
เขมาจาโร
เขมาจาโร
อืม
อ๋อวันนั้นผมออกอากาศผมบอกว่าหลวงปู่ขาว
เขมาลาโมนะ
อะอนาลโย
อื
เออมีคนโทรมาติง
ม อื
<laughs> แต่ว่าใช้ผิดแล้ววัด
ม
เออหลักสี่ไม่ใช่
ปู่ขาวเขมาลาโม
เขมาลาโมนะพ่อนะ
ครับ
โอ้ ท่านท่านผู้ชม
อืม
คราวที่แล้วผิดไปขออภัย <laughs> คราวนี้ถูกแน่นอนเลย
อืม
ครับผมเอ่อยังไงก็ท่านผู้ชมชมรายการนี้แล้วก็มาไหว้พระที่วัดหลักสี่เนาะเอ่อช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะ
ครับ
อย่างน้อยๆก็เอ่อให้พระพุทธศาสนาเราเจริญรุ่งเรืองผมมีหน้าที่นะส่งเสริมพระพุทธศาสนาส่งเสริมส่งเสริมการท่องเที่ยว นะฮะก็ไปทำทุกวัด
อ๋อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมธวัชชัยชูทรัพย์วันนี้เราพาทีมงานมาที่วัดหลักสี่ดอนเมืองนะครับท่านผู้ชมเออผมอยากให้ท่านผู้ชมเอ่อ ผู้คนต่างๆเหล่านี้นะฮะให้ท่านผู้ชมรู้จักก่อนว่า เป็นใครมาจากไหนทำอะไรกันนะฮะขอเชิญคุณศรีโรจน์ครับ
ครับสวัสดีครับผมศิโรจน์แสนพันธ์ครับเป็นครูจิตอาสานะครับสอนและตัดผมฟรีนะครับนะก็วันนี้ก็นำทีมงานมาตัดผมฟรีอยู่ที่วัดหลักสี่นะครับนะก็แล้วก็ร่วมกิจกรรมกับทาง จุดรวมพลคุณทำดีนะครับนะวันนี้เรานำทีมงานของ ผู้พันนะครับชัยพัฒน์มาด้วยนะครับท่านต่อไปครับนะ
เชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมสกอนันตชาติบุญสุวรรณนะครับเป็นสกอยู่เขตจตุจักรครับแต่วันนี้มาช่วยทางวัดหลักสี่นะฮะ
เราไม่จำกัดว่าต้องเป็นพื้นที่จตุจักรเนาะที่ไหนเราก็มาทำครับขอบคุณครับ
เพื่อทำดีเพื่อ ถวายในหลวงกันครับ
ครับผมเออพี่
ครับผมสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยเอกเดชาพุ่มพุกนะครับหัวหน้าคณะกรรมการฝ่ายกิจการเพื่อสาธารณประโยชน์ของชมรมการกำลังรองแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้พวกเราก็มาร่วมทำความดีกันที่นี่นะครับ
อ่ะพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมว่าที่สิบโทเกษมนะฮะมาจากลพบุรี เอ็ม ไอ ครับ
โอ้มาถึงนี่เลย
ครับ
จากลพบุรี
เพื่อมาช่วยเพื่อน
นะครับผมอ่าน้องพี่คนนี้
สนอง สนองจีนเทียนทำมาจากของเตยได้ได้มาตั้งใจมาร่วมทำบุญฝากลานวัดจ้ะ
พี่ครับ
เลยเรื่องไทยสงค่ะ
มาจาก
ร่วมทำบุญด้วยค่ะมาจากคลองเตยค่ะ
ครับผมพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จิรวรรณบุญรักษาเอ่อเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนคลองพญานาคราชสมุทรปราการค่ะ
โอ้มาจากสมุทรปราการท่านผู้ชมไกลนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับผมว่าที่พันตรีกิติเฉลิมคงกาประธานชมรมการกำลังสำรองนะครับวันนี้ก็ มาร่วมกิจกรรมกับผู้พันชัยพัฒน์และทีมงานนะครับในการทำดีมีคนเห็นก็พยายามส่งเสริมนะครับให้ทำอย่างนี้กันไปทั่วประเทศ
โอ้ดีดีครับดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมว่าที่ร้อยโทวิการพวงแก้วครับจากชมรมการกำลังสำรองแห่งประเทศไทยครับ
ครับผมโอ้ ทุกพื้นที่นะฮะมารวมกันตรงนี้น้องเอาสักหน่อยหนึ่งชื่ออะไร สวัสดีครับพี่ครับ
ชื่อหมวยค่ะเป็นแม่บ้าน
อยู่อยู่ที่นี่นะฮะ
อยู่กล้วยน้ำไทยค่ะ
กล้วยน้ำไทยนะฮะมาถึงตรงนี้เลยโอ้โห สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นครูอยู่โรงเรียนอำนวยวิทย์ค่ะอยู่เขตสมุทรปราการค่ะ
โอ้มาจากสมุทรปราการเนาะ
สวัสดีครับผมว่าที่ร้อยเอกชาวลิตมเจริญพรครับจากชมรมการชมรมการกำลังสำรองครับแห่งประเทศไทย
เป็นทหารป่ะ
เป็นครับ
อ๋อเป็นทหารโอ้ผมนึกว่าน้องไม่ได้เป็นทหาร พี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมผมว่าที่พันตรีชัยพัฒน์เพชรพิพัฒน์นะครับก็ทำหน้าที่รองประธานนะครับชมรมการกำลังสำรองแล้วก็เป็นเจ้าของโครงการนะครับทำดีมีคนเห็นร่วมเป็นคนดีสีแผ่นดินวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆหลายๆสาขานะครับที่มาร่วมกันทำความดีเราไม่ได้ทำที่นี่ที่เดียวนะครับเรามียังอีกหลายๆที่ที่เราผ่านมาไม่ว่าจะเป็นวัดทางหลักสี่ดอนเมืองนะครับหรือจะเป็นสายไหมนะครับหรือจะเป็นทั่วประเทศณขณะนี้เรายังมีโครงการที่ได้สำรองเส้นทางไว้นะครับอีกหลายๆพื้นที่นะครับซึ่ง คนทำดีมีคนเห็นเนี่ยเราจะไปทุกที่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับที่เราคิดว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่เราอยากจะไปร่วมสร้างจิตสำนึกนะครับให้คนไทยได้รู้จักความเสียสละนะครับเราจะมาร่วมกันทำความดีโดยเฉพาะชมรมการกำลังสำรองแห่งประเทศไทยจะเป็นตัวตัวแม่เลยวันนี้เราต้องขอบพระคุณพี่ศรีโรจน์เป็นศิลปินจิตอาสาไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆแต่ก็จะมาร่วมกันทำความดีนะครับโดยเฉพาะท่านสกนะครับอนันตชาตินะครับเขตจตุจักรนี่แล้วก็ยังมีหลายท่าน
ผอ.ชวริตฝากความคิดถึงไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งนี้ตั้งนิดนึงนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวนมาอีกทีเนาะ
ครับครับ
น้องมาจากไหนอ่ะ น้องมาจากไหนครับ อ้าวสวัสดีครับพี่ครับ
ครับผมมาจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยครับ
ชื่อนิดหนึ่งฮะ
ชื่อว่าที่ร้อยตรีฤทธยาคำพองครับ
ครับผมโอ
ช่วยกันทำความดีครับ
้ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนูมาจากคลองเตยค่ะ
มาจากคลองเตยอ๋อรู้ได้ไงว่า
ชื่อสุพัฒน์บุญรักษา
ฮะรู้ได้ไงว่าเขามีกิจกรรมอย่างเงี้ย
อ๋อตามคุณชัยพัฒน์มาตลอด
อ๋อคุณชัยพัฒน์
ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
พี่ๆทุกๆท่านนะครับที่วันนี้เรามาร่วมกันทำความดีนะครับบอกว่าชื่อโครงการว่าทำความดีนะครับมีคนเห็นร่วมเป็นคนดีสีแผ่นดินเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเจตนารมณ์ของทางชมรมการกำลังสำรองแห่งประเทศไทย
ครับ ครับ
ซึ่งมีท่านว่าที่พันตรีอาจเนี่ยนะครับท่านกิติศักดิ์ในเขากาบเนี่ยนะท่านเป็นประธานชมรมโครงการก็จะมีโครงการแบบนี้
ครับ
ดีๆนำมาสู่พี่น้องประชาชนเราไม่ได้ทำที่วัดหลักสี่ที่เดียวไม่ไม่ไม่ครับ
ครับ แห่งเดียวฮะ เราทำหลายที่
เราทำทุกที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของเขตบางเขนสายไหมดอนเมืองจตุจักรหรือจะเป็นโดยรอบก็แล้วแต่
ครับผมเห็นพี่เข้ามาจากจตุจักรฮะ
ถ้าเรามีโอกาสวันนี้ จตุจักรวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่สกอนันตชาติบัวสุวรรณที่
ฮะ ฮะ อ๋อ
ไปกันทุกครั้ง
อ
นะครับถ้าว่าเนี่ยครับเนี่ย
๋อพี่เขาโอ้
แล้วก็ทางพี่แดงแล้วก็ทางพี่ศรีโรจน์เนี่ยนะครับไปกันทุกครั้งนะครับ
น่านับถือจริงๆฮ่าฮ่า ครับ ฮะ
ไปกันด้วยจิตใต้สำนึก
ครับ
ทำเพื่อถวายคุณความดีให้กับพ่อหลวงของเรา
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการตอบแทนให้กับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
นั่นนั่นนั่น
นั่นนะครับเพราะว่าเราทุกคนนะครับไม่ว่านี่ขออนุญาตแนะนำสักนิดหนึ่ง
เดินไปเลยฮะเดินไปเลย
เป็นเป็นหมอเป็นหมอมาจากลพบุรีเป็นเพื่อนรุ่นเก้าเขาเรียกว่าสสสก็ย่อมาจากศรีศักดิ์สุวรรณวิทยานี่เป็นตัวแทนเพราะว่าวันนี้มีเพื่อนๆเนี่ยนะครับเขาก็ช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์น้ำยาแฟบเปิ๊บอำนวยความสะดวกให้เราก็มาช่วยกัน
อ๋อครับผม ครับ โอ้ เราไม่ได้เอาของวัดเลย
ไม่ไม่เราเราก็คือรวมๆกันพี่ศรีโรจน์มามีชิ้นหนึ่งพี่แดงพี่แดงพี่แดงมีมีชิ้นหนึ่งใช่ไหมพี่แดงวันนี้พี่แดงมาด้วยใจแล้วก็ทุกครั้งเลยครับ
อ่าเราซื้อมาเอง เอาเดินไปนิดนึงฮะเอาตั้งแต่คนแรกเลยก็ได้ฮะ ครับ
มาทุกครั้งไม่ว่าเราจะไปทางวัด สาครสุน
ครับ
ซึ่งซึ่งก็ไปมาเออลาดพร้าวจตุจักรแล้วก็ทาง
ครับ
หลักสี่แล้วก็ยังหลายที่เพราะว่าแล้วก็มีน้องลิทยานี่อยู่การรถไฟ
ครับ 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 ครับ
นะครับก็มาช่วยทุกครั้ง
ครับ
ถ้า
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้าไฟฟ้า
ไฟฟ้าไฟฟ้ามหานครใช่ไหม
รถไฟฟ้าใต้ดิน
รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
รถไฟฟ้าใต้ดิน
อ่า
ครับ
คือถ้ามาไม่ได้ก็จะส่งเป็นอุปกรณ์ในการก่อสร้างมาแทนนะครับแล้วก็
ครับ อ่า
พี่สิ
ไม่ที่ที่หลังถ้าที่มันส่งยากส่งตังก็ได้
<laughs> นะครับและนี่พี่ศรีโรจน์แสนพันธ์เป็นศิลปิน
ครับผม
ครับผม
จิตอาสา
ครับ
ครับผม
ต้องฝากกับพี่น้องประชาชนที่ รับชมรายการอยู่ณขณะนี้ด้วยนะครับนี่เป็นศิลปินจิตอาสาเจ้าของเพลงสักนิดหนึ่ง
โอ้ก็ก็มีหลายงานเพลงด้วยกันนะครับไม่ว่าตอนนี้ก็มามามาแรงเลยไอ้หำทำดีในช่วงนี้
ไอ้หำทำดี
เอาสักนิดหนึ่งสักสักท่อนหนึ่งได้ไหมสักนิดเดียวไอ้หำทำดีเดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยฟังแล้วเอ๊ะไอ้หำไอ้หำไอ้หำมันทำดีอย่างไรล่ะอ่ะสักนิดหนึ่ง
คือ คำว่าไอ้หำครับทำดีเนี่ยหมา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 ยความว่าเด็กบ้านนอกนะบางคนก็บอกไอ้ชื่อไอ้หำมันมันไม่สุภาพแต่จริงๆแล้วเป็นเป็นเรื่องราวของเด็กบ้านนอกคนที่อยากจะทำความดีเหมือนพวกเราเนี่ยอยากทำความดีนะครับพอดีคนที่แต่งอ่ะเขาไปเห็นมาเขาก็เลยแต่งเป็นเพลงมาชื่อว่าไอ้หำทำดีนะครับ
ครับ อ๋อ อ่า อ่าอ่า อ่า ขึ้นต้นคำว่า
ขึ้นชื่อว่า ไอ้หำทำดี ไอ้หำทำดีไอ้หำทำดีโอไอ้หำทำเฮอดี
อ่าเสียงตบมือหน่อยครับเสียงตบมือหน่อยโอ้โหนี่เขาบอกว่าไอ้หำทำดีทำดีจริงๆเพราะว่าวันนี้มาทำดีกับโครงการ
ไอ้หำทำดี ไอ้หำทำดีไอ้หำทำดีโอไอ้หำทำเฮอดี มีเรื่องราวมาเล่าให้จำชีวิตไอ้หำคนทำความดี ไอ้หำอยากดังจริงเนาะชอบคำเยินย่อในเรื่องทำดี เห็นชาวบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยไอ้หำเขาช่อยยังไม่รอรีไอ้หำทำดี ไอ้หำทำดีไอ้หำทำดีโอไอ้หำทำเฮอดี เห็นผัวเมียสองคนเขาตีกันไอ้หำเรานั้นอยากจะทำความดี ไปห้ามผัวเมียของเขาเลยถูกนอกเอาเข้าที่ลิ้นปี ชะตาไอ้หำมันเศร้าโดนสาบซอกเข้าซ้ายทีขวาทีไอ้หำทำดีไอ้หำทำดีไอ้หำทำดีโอไอ้หำทำเฮอดี ไอ้หำไปนั่งดูมวยกระโดดเข้าช้อยนักมวยทันที มวยจะแพ้กลัวเสียคะแนนขึ้นไปชกแทนนักมวยเสียนี่ เลยโดนต่อยเข้าที่เบ้าตาต้องห้ามลงมาจากบนเวทีไอ้หำทำดี ไอ้หำทำดีไอ้หำทำดีโอไอ้หำทำเฮอดี ไอ้หำไม่เคยอาทรจะหนาวจะร้อนไม่เคยวอรี อยากดังจริงได้ทำเรื่องราวให้เรื่องอื้อเช้าในด้านความดีเช้ามาไปชกหน้าจราจรไอ้หำคอวอนอยากออกทีวีไอ้หำทำดี ไอ้หำทำดี ไอ้หำทำดีโอไอ้หำทำเฮอดี แม้ไอ้หำไม่น่าเลยยากจะทำความดีมันยากจะดังจริงๆนะไอ้หำเนี้ย
ไอ้หำไปนั่งดูมวยกระโดดเข้าช้อยนักมวยทันที มวยจะแพ้กลัวเสียคะแนนขึ้นไปชกแทนนักมวยเสียนี่ เลยโดนต่อยเข้าที่เบ้าตาต้องห้ามลงมาจากบนเวทีไอ้หำทำดี ไอ้หำทำดีไอ้หำทำดีโอไอ้หำทำดี ไอ้หำไม่เคยอาทรจะหนาวจะร้อนไม่เคยวอรี อยากดังจึงได้ทำเรื่องราวให้เรื่องอื้อเช้าในด้านความดี เช้ามาไปชกหน้าจราจรไอ้หำคอวอนอยากออกทีวีไอ้หำทำดี ไอ้หำทำดีไอ้หำทำดีโอไอ้หำทำ ดี โหไอ้หำไม่น่าเลย
ก็เดี๋ยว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 จะฝากสักนิดได้ไหมฮะไหนไหนไหนจะเป็นไอ้หำทำดีแล้วขอเจอทางไลน์สักท่อนหนึ่งได้ไหม
ได้ได้
ก็เผื่อท่านผู้ชมที่รับชมรายการนะครับอยู่ทางบ้านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเจอทางไลน์เป็นอย่างไรเนาะอันนี้แต่งมาจากชีวิตจริงของคนที่อยากจะเล่นไลน์ซึ่งเป็นเพลงสร้างสรรค์และเป็นเพลงสะท้อนสังคมเล็กๆกิ๊ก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  ไม่ไม่ว่าจะไปไปเอาไปพูดในเชิงไม่ดีไม่ใช่เป็นเพียงแต่ว่าเป็นบทเพลงที่สร้างสรรค์ว่าคนเราสมัยเนี้ยมันมีเขาเรียกว่าโลกโซเชียลมันมันไปไกลแล้วนะครับบทเพลงชื่อว่าเมียเผลอเจอทางไลน์เป็นเพลงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กฝากไว้สักท่อนหนึ่งนะครับบอกว่าเมียเผลอแล้วเจอทางไลน์เจอกันได้อีตอนเมียเผลอหาเวลาแอบมาพบเจอกดเบอร์โทรแล้วเจอทางไลน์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 นัดเจอทางไลน์ประมาณนี้ครับอย่างไรเจอที่ไหนช่วยกดไลค์หน่อยครับช่วยกันหน่อยกดไลค์ด้วยครับ เมียเผลอแล้วเจอทางไลน์เจอกันได้อีตอนเมียเผลอหาเวลาแอบมาพบเจอกดเบอร์โทรแล้วเจอทางไลน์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 นัดเจอทางไลน์ ไลน์ได้ก็ไลน์มาสีโทรมาเซาซีกวนใจทำไมโทรมาละมอเมียจับได้ขันถึงตายตั้งวายชีวีเจอทางไลน์เจอทางไลน์เจอทางไลน์นัดเจอทางไลน์ สังคมในโลกออนไลน์สมัยใหม่รวดเร็วด่วนจีแวบเดียวละโผล่โนนโผล่นี้โอโลกเรานี้ละเปลี่ยนแปลงไปไกล เป็นเด็กยังชอบเล่นไลน์เป็นผู้ใหญ่แล้วชอบไลน์ชอบเด็ก วัยรุ่นสาวใหญ่สาวเล็กชอบไปสักแล้วมาอวดลาย <laughs> เป็นไปได้ ลายได้ก็ตอนเมียเพออยากเจออยากเจอคนอยู่ในไลน์ตึดตึดละสื่อถึงความหมายแชทหากันได้ตลอดเวลาเจอทางไลน์เจอทางไลน์เจอทางไลน์นะเจอทางไลน์ สังคมในโลกออนไลน์สมัยใหม่รวดเร็วด่วนจีแวบเดียวละโผล่โนนโผล่นี้โอโลกเรานี้ละเปลี่ยนแปลงไปไกล เป็นเด็กยังชอบเล่นไลน์เป็นผู้ใหญ่แล้วชอบไลน์ชอบเด็ก วัยรุ่นสาวใหญ่สาวเล็กชอบไปสักแล้วมาอวดลาย <laughs> เป็นไปได้ ลายได้ก็ตอนเมียเพออยากเจออยากเจอคนอยู่ในไลน์ตึดตึดละสื่อถึงความหมายแชทหากันได้ตลอดเวลาเจอทางไลน์เจอทางไลน์เจอทางไลน์นะเจอทางไลน์
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้รายการ Weekly T News โดยผมธวัชชัยชูทรัพย์และทีมงานนะครับ หมดเวลาลงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับรายการ Weekly T News ทาง ipm นะครับท่านผู้ชม เรามาช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมพระพุทธศาสนาส่งเสริมคนดีให้มีที่ยืนในสังคมนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยช่วยกันยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับนะครับ การท่องเที่ยวนั้นทำเงินมหาศาลให้กับประเทศไทยประเทศไทยเรานั้นได้เงินจากการท่องเที่ยวปีหนึ่งมหาศาลนะฮะฉะนั้นชักชวนให้ท่านผู้ชมทุกท่านเจอนักท่องเที่ยวแม้แต่เราพูดสื่อสารกับเขาไม่ได้ก็ยิ้มให้เขาเขาก็ดีใจแล้วนะครับไม่ว่าเขาจะมาจากประเทศอะไรเราก็ยินดีต้อนรับใช่ไหมฮะเราต้องการให้เขากลับไปประเทศเขาแล้วไปชักชวนเพื่อนพี่น้องญาติมิตรของเขามาเที่ยวประเทศไทยฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับช่วยกันส่งการท่องเที่ยวของประเทศไทยให้การท่องเที่ยวนั้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ